ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในโลก คุณจะพบกับแมลง พวกมันน่ารำคาญ น่าโมโห และน่ากลัว แต่พวกมันก็มีบทบาทในชีวิตของเรามากกว่าที่คิด แมลงเป็นอาหารของสัตว์เกือบทุกชนิดในโลก รวมทั้งมนุษย์เราด้วย เตรียมพร้อมไปพบกับประสบการณ์ยั่วน้ำลาย เมื่อไปดูแมลงที่เรากินกันไม่ว่าจะอยากกินหรือไม่ก็ตาม นี่คือเจควิลเลอร์สกับภารกิจการกินแมลง
The scientific name for eating insects is entomophagy.
เจคกล่าวว่าชื่อ วิทยาศาสตร์ของพฤติกรรมการกินแมลงเรียกว่า
It's estimated that insects play a regular part in the diet of a staggering 3.5 billion people worldwide.
entomophagy ซึ่งคาดกันว่า แมลงเป็นส่วนประกอบประจำในอาหารของคน 3,500 ล้านคนทั่วโลก
It's even suggested that the average human being unintentionally consumes
และก็ยังพบอี กว่ามนุษย์ทั่วไปนั้นอาจจะกินแมลงถึงปีละ 500 กรัมโดยไม่รู้ตัว
500 grams of insects every year. Actually pretty good.
เขาบอกว่าพวกมันรสชาติอร่อยทีเดียว ผู้คนจากทั่วโลกกินแมลงอย่างสม่ำเสมอและด้วยความเพลิดเพลิน แต่เราบางคนดูเหมือนจะยังรับไม่ได้ โชคดีที่โอกาสให้ลองนั้นง่ายขึ้น หากมองหามากพอคุณจะพบความหลากหลายวิธีอันโอชะในการปรุงแมลงบนจาน
I'm here at the Archipelago restaurant in London's West End.
ตอนนี้เจคมาอยู่ในร้านอาหารอาคีพิลา โกที่เขต
Just another London restaurant, you might think.
เวสต์เอนด์ใน กรุงลอนดอน
If you take a look at the menu, you'll spot the difference.
เขาบอกว่าให้ ลองดูที่เมนูแล้วจะเห็นความแตกต่างจากร้าน อาหารอื่นๆ
Unusually, what you'll find here is a mouth-watering selection of micro-livestock,
สิ่งที่จะพบก็คือ อาหารจานแมลงหลากหลายที่ยั่วน้ำลาย
otherwise known as insects.
แมลงนั้นเลี้ยงได้ง่ายไม่ต้องใช้พื้นที่มากเหมือนแกะหรือวัวและอัดแน่นไปด้วยของดี
It's reckoned that kilo for kilo, dried grasshoppers are just as nutritional as lean ground beef
เขาบอกว่าเมื่อ เทียบกันต่อน้ำหนักแล้วตั๊กแตน แห้งมีคุณค่ามากกว่าเนื้อไม่ติดมันตากแห้ง
and even easier to cook.
และก็ยังปรุงง่ายกว่าอีกด้วย น่าสนใจขึ้นมาหรือยัง นี่เป็นจานที่คุณลองปรุงเอง ได้ที่บ้าน
So these are crickets and we've got some locusts in there.
พ่อครัวบอกว่านี่ คือจิ้งหรีดและตั๊กแตนหนวดสั้นที่นำไปอบ
The
15-20 นาทีเพื่อทำให้กรอบ ปรุงรสด้วยกระเทียม
stir fry them simply like this with some garlic, chili, lemongrass,
พริก จาก นั้นก็เสิร์ฟบนสลัด
and then just serve on a salad.
ซึ่งข้างในจะกรอบเหมือน
So the
รวงผึ้ง และก็เสิร์ฟเป็นจานข้างเคียง
Hollow, crispy, kind of like a honeycomb.
Okay. And this is served as an entree, a starter, or?
No, this we serve as a side dish.
Okay.
In with the chili and garlic. Boom, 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 boom. And out.
That looks great.
ใช่ว่าแมลงทุกชนิดจะกินได้ บางชนิดมีพิษต่อมนุษย์ คุณจึงควรซื้อวัตถุดิบจากแหล่งที่วางใจได้ ถ้าแมลงไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบ คุณสามารถเลือกจากสัตว์ตัวจิ๋วอื่นๆได้อีกมากมาย
Insects aren't the only arthropods on the micro-item menu.
เจ๊กบอกว่าแมลง ไม่ใช่อาร์โทรพอดชนิดเดียว ในเมนู
It's amazing.
และก็น่าแปลกที่ หลายคนไม่ปฏิเสธ
Most people wouldn't hesitate to tuck into a nice juicy lobster,
กุ้งมังกรรสหวาน และ อีกหลายคนก็ชื่นชอบแมงป่องเคลือบช็อกโกแลต
but how many would jump at the chance to have a chocolate-covered scorpion?
แม้ว่าคุณอาจจะลังเลเล็กน้อยกับแมงป่อง แต่ถ้าคุณชอบช็อกโกแลต คุณคงต้องบังเอิญกินชิ้นส่วนของแมลงเข้าไปด้วยแน่นอน สำนักงานอาหารและยาสหรัฐยอมรับในช็อกโกแลต 100 กรัม มีเศษแมลงราว 60 ชิ้น ระดับการปนเปื้อนของแมลงมีอยู่ในอาหารทุกชนิด แต่แมลงบางชนิดไปไกลกว่านั้น
Food production around the world is at the mercy of insects.
เจ๊กบอกว่าการผลิต อาหารทุกชนิดในโลกต้องขึ้นอยู่กับแมลง
And one of the major culprits
และหนึ่งในนั้นก็คือ ด้วง งวงข้าวสาร
are rice weevils.
ด้วงงวงข้าวสารเป็นสัตว์รบกวนที่พบได้ทั่วไป เข้าสู่ยุ้งฉางตามช่องทางที่เปิดอยู่ ในอากาศอบอุ่นพวกมันจะเติบโตภายใน 26 วัน ด้วงงวงข้าวสารจึงสามารถระบาดได้อย่างรวดเร็ว
Rice weevils don't just attack rice.
เขาบอกว่าพวกมันไม่เพียงทำลายข้าว แต่ยังกินธัญพืชในยุ้ง
Here they're feeding on wheat.
เก็บธัญพืชอีกด้วย
In grain stores, the female burrows into the grain with her ovipositor and lays her eggs.
เพศเมียจะ ฝังอวัยวะ วางไข่เข้าไป แล้วก็วางไข่
After hatching, the larva eats the inside of the grain and leaves just the kernel behind.
หลังฟักตัว ตัวอ่อนก็จะกิน ภายในของธัญพืช แล้วก็ทิ้ง
On a large scale, this can cause significant losses to the food industry.
เปลือกไว้ข้าง หลัง ซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาก สิ่งนี้อาจทำให้อุตสาหกรรมอาหารสูญเสียได้ แต่การวิจัยใหม่ๆอาจเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นได้ ที่กระทรวงเกษตรของสหรัฐในเมืองเกนส์วิลล์รัฐฟลอริดา นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะพัฒนาวิธีการตรวจหาด้วงงวงข้าวสารและสัตว์รบกวนทางเกษตรกรรม เครื่องมือจะตรวจสอบแรงสะเทือนที่เกิดจากแมลง และไวมากพอที่จะตรวจพบตัวอ่อนในธัญพืชอีกด้วย อุปกรณ์ชิ้นนี้คอยฟังแมลง และหูอิเล็กทรอนิกส์จะปล่อยให้ชาวนาได้ทดสอบธัญพืชล่วงหน้า เพื่อจับเจ้าพวกที่แฝงตัวอยู่ก่อนที่มันจะลงมาในกระเพาะอาหารของคุณ
That is incredible.
เจ๊กล่าวว่า ช่างเหลือเชื่อจริงๆที่ได้ยินเสียงมัน
Can you hear that? Whoa. I'm trying to escape.
และแม้ว่าอุตสาหกรรมอาหาร
Even though the food industry takes stringent measures to prevent contamination,
จะใช้ มาตรการก้าวหน้า ในการป้องกันการปนเปื้อน แต่ก็จะต้องมีบางอย่าง
inevitably some takes place.
เกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะกินชิ้นส่วนแมลง 500 กรัมต่อปีเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าเรากินพวกมันอยู่แล้ว ก็น่าเสียดายที่เราไม่ลองใช้เวลาดื่มด่ำกับรสชาติอันโอชะของแมลงเหล่านี้ และเอนโทโมฟาจีไม่ใช่อาหารใหม่ตามสมัยนิยม มนุษย์กินแมลงมานานหลายร้อยปีแล้ว กระทั่งมีการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์อีกด้วย และเขาคิดว่าถึงเวลาที่เราควรเรียกมันว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้แล้ว
Locusts, crickets and scorpions are just a few of the arthropod delicacies.
เจคบอกว่าจิ้งหรีดตั๊กแตนและแมงป่องเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร รสอร่อย
Of the 1 million or so described insects in the world,
จากแมลงที่ เรารู้จักในหนังสือนับล้านชนิด
about 1,500 of them appear regularly in the human diet.
ราว 150,000 ชนิดเท่านั้นที่พบเป็นประจำในอาหารของมนุษย์
Here in Mexico, they eat 71 different species of insect.
ที่เม็กซิโกนั้นพวกเขากินแมลงกว่า 71 ชนิด
It's quite an impressive list.
ฟังดูน่าสนใจทีเดียว พวกเขากินด้วง
Beetles, bugs, aphids, flies, moths, butterflies,
แมงเอฟิดแมลงวัน ผีเสื้อกลางคืนตัวต่อแตน
bees, wasps, hornets,
ซิคาด้า
cicadas,
และแม้กระทั่ง
even cockroaches, amongst others.
แมลงสาบ หนึ่งในพืชสำคัญทางเศรษฐกิจของที่นี่ก็คือข้าวโพด และยังมีระบบเศรษฐกิจขนาดเล็กที่เฟื่องฟู ซึ่งใช้ประโยชน์จากสัตว์ขนาดจิ๋วกินแมลงเป็นประจำ อันที่จริงแมลงดูเหมือนจะเป็นที่นิยมมากที่นี่ แม้กระทั่งรถแท็กซี่ก็ยังเป็นแมลงเต่าทอง และเอนโทโมฟาจีก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในชนบท กรุงเม็กซิโกซิตี้เป็นหนึ่งในเมืองขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และแม้กระทั่งที่นี่ก็ยังสามารถมองหาอาหารแมลงรสอร่อยได้ง่ายๆ ภัตตาคารดอนชอนส์ซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านอาหารจานแมลง เจคจะไปสำรวจส่วนผสมเพื่อดูว่าจะทำให้ทุกคนน้ำลายสอขึ้นมาได้บ้าง
Here are just some of the insect dishes they have here at the restaurant.
เจคบอกว่า นี่คืออาหารจาน แมลงที่พวกเขามีในร้าน
We have some entrees, which are these ones here, which are eaten pretty much as they are.
มีทั้งอาหาร จานหลักซึ่ง ก็คือพวกนี้แล้วก็กิน ตามสภาพที่เป็น
And then we have raw ingredients,
รวมทั้งมีวัตถุดิบคือไข่ แมลงวัน
butterfly eggs here.
และจานนี้ก็คือ ผลผลิตเมื่อปรุงเสร็จ
And the next dishes over here are the end result once they've been cooked.
เรียบร้อยแล้ว
Now these are ants' eggs,
ส่วนนี้ก็คือไข่มด
and these would have been collected
เก็บโดยชายสองคนที่ออกไปหา รังมด
two men going out to the ant's nest, often naked,
คนหนึ่งจะเปลือยกาย และจะขุดลงไปในรังมด เพื่อดึงไข่ออก
delve down into the ant's nest, pull the eggs out
มา ขณะที่มีมดกัด ทั่วตัว
whilst being covered in ants. And the purpose of being naked
ส่วนอีกคนหนึ่งคอยทำหน้าที่ปัดมดออกให้ง่ายๆ
is so the other guy
เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าอยู่
nice job.
นอกเหนือไปจากคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ไข่มดยังดูเหมือนจะเป็นยาชูกำลังอีกด้วย
And then we have pond skaters.
และนี่ก็คือแมงมุมน้ำเจ้าพวกนี้จะว่ายไปบนผิวน้ำ
Now these little fellas swim around on the top of the water
และพวกเขาก็จะ จับ มันโดยลากอวนไปบน
and they catch them by dragging a net across the top.
ผิวน้ำ
And again, they've just been
พวกมันจะถูกนำมา ทอด
fried off.
กินแบบนี้กับเครื่องดื่มเพื่อเป็นของว่าง
Delicious.
สัตว์ชนิดนี้ปกคลุมด้วยขนที่คล้ายกำมะหยี่ซึ่งช่วยให้พวกมันลอยอยู่เหนือน้ำได้ น่าแปลกที่พวกมันกลับไม่มีรสชาติเหมือนมีขนเลย
These are shield bugs,
นี่คือแมงชิ ล
which are again eaten as they are.
ที่กิน ตามสภาพของมัน
Now traditionally, shield bugs would have been eaten alive,
ตาม ปกติแล้ว แมงชิลจะถูกกินทั้ง เป็น
and that way they're packed with nutritional value.
ซึ่งจะรักษาคุณค่า ทางอาหารได้หมด
Once they're cooked like this, they lose a lot of that.
เมื่อพวกมันถูกปรุงสุก แล้ว คุณค่าทางอาหาร จะสูญเสียไปมาก
People put them in their mouths, and as they try to crawl out,
ผู้คนพยายามเอามันใส่ปากขณะที่มันพยายาม คลานออกมา
squeeze and hit, don't lose any.
หรือว่าโยนใส่จานเข้าไปจะได้ไม่ต้องเสียตัวใดตัวหนึ่ง แมงชิวมักจะเรียกว่าแมงเหม็นเพราะกลิ่นเหม็นที่พวกมันผลิตออกมา ดังนั้นสตูแมงเหม็นคงไม่ช่วยให้คนเพลิดเพลินกับอาหารจานแมลงอย่างแน่นอน
These are fly eggs.
เจคบอกว่านี่คือไข่แมลงวันเก็บมา
These are collected from tall grasses which they're laid out
จากปลายหญ้าสูง ซึ่งขึ้นรอบๆแม่น้ำและ ทะเลสาบ
around rivers and lakes.
หญ้าพวกนี้เก็บมาโดย
Grasses are picked,
ใช้ตะกร้าฟาดไป
put into wicker baskets,
รอบๆแล้วไข่ก็
bashed around,
จะหล่นลงมาใส่ตะกร้า
and all these eggs fall out of the basket.
ท่าทางน่าอร่อยดี และก็ถึงเวลาอาหารว่าง แล้ว
Well, I guess it'd be rude not to. When in Rome.
เช็คบอกว่านี่คือแมงมุมน้ำ
And shield bugs.
ส่วนนี้ก็คือแมงชิว
And of course, not forgetting the classic
มันเป็นของโปรดของเขาเลยทีเดียว
mosquito. And probably my favourite.
แม้ว่าเนื้อของมันจะต้องอาศัยเวลาสร้างความเคยชินก็ตาม แต่ขาพวกนั้นช่างยั่วต่อมรับรสเสียจริงๆ และในตอนนี้เจ๊กบอกให้หยิบปากกาและกระดาษขึ้นมาจดกรรมวิธีทำเบอร์เกอร์ไข่แมลงวัน ไข่แมลงวันนั้นดูเหมือนเมล็ดข้าวเล็กๆถ้าปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นหนอนแมลงวัน แต่โชคดีที่เก็บเจ้าพวกนี้มาได้ทันเวลากินก่อน แมลงนั้นควรกินทั้งดิบๆแต่พวกมันทิ้งไว้ได้ไม่เกิน3วันจึงมักจะถูกนำมาปรุงและตากแห้งเพื่อขยายอายุ ส่วนผสมของเบอร์เกอร์ไข่แมลงวันนั้นคล้ายกับเบอร์เกอร์เนื้อซึ่งจะเปลี่ยนแค่เนื้อเท่านั้นแต่เวลาการปรุงอันรวดเร็วโปรตีนสูงและไขมันต่ำทำให้พวกมันเป็นอาหารจานด่วนอย่างแท้จริง ซอสช็อกโกแลตรสขมนี้เข้ากันได้ดี และยิ่งน่าสนใจกว่านั้นถ้าโรยงาไว้ข้างบน
All right, let's give it a go and see what it tastes like. Wow, bueno.
แมลงเป็นอาหารจานด่วนที่ดี พวกมันอุดมไปด้วยสารอาหาร เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อม รสชาติอร่อย แล้วทำไมเราจึงไม่คิดจะเพิ่มแมลงเข้าไปในอาหารของเราสักเล็กน้อยล่ะ เจคพยายามที่จะชักชวนเราด้วยอาหารแมลงแปลกๆอีกมาก เขาบอกให้ไปดูที่ก้นขวดเตกิล่า และสำรวจอาหารที่เราทุกคนชอบกินว่ามันทำมาจากอาเจียนของแมลงหรือเปล่า ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม เราทุกคนก็กินชิ้นส่วนแมลงอยู่เสมอ แต่สำหรับหลายคนแมลงตัวเล็กๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เขากำลังจะกินแมลงหลายชนิด รวมถึงอาเจียนของแมลงรสอร่อยที่ทุกคนชอบกินอีกด้วย
When you think of all the food we do eat, it's surprising what we don't eat.
เจคบอกว่าเมื่อคิดถึงอาหารทั้งหมดที่เรากิน น่าแปลกที่เราไม่กินหนึ่งในญาติสนิท
One of the closest relatives to the crab is the scorpion.
ที่สุดของปู นั่นก็คือแมงป่อง
And Gracias.
มีกี่คนที่จะเห็นว่าอาหารจานเด็ดจากปูคือการกินอาร์โทรพอด แต่ไม่ว่าคุณจะกินปูหรือแมงป่อง คุณก็กำลังกินอาร์โทรพอด บางทีปูนั้นอาจจะมีเนื้อใต้กระดองมากกว่าเท่านั้นเอง ทั้งปู กุ้งมังกร แมงป่อง กุ้ง แมงมุม และแมลง ล้วนเป็นอาร์โทรพอด เพราะขาที่ติดกันและโครงกระดูกภายนอก แต่ทว่าเรากลับเลือกที่จะกิน บ่อยครั้งที่เราไม่ได้กินตัวแมลงโดยตรง แต่กินผลผลิตของมัน
About 30% of the human diet is derived from insect-pollinated plants,
อาหารของมนุษย์ 30% นั้นมาจากพืชที่ผสมเกสร ด้วยแมลง
and honeybees are responsible for 80% of its pollination.
และ ผึ้งที่รับผิดชอบการผสมเกสรนี้กว่า 80%
There's one here with little yellow booties on.
เกสรจะ ถูกนำกลับไปที่รัง โดยติดไปกับขาหลังของผึ้ง และก็นำไปวางโดยตรงในเซลล์ เกสรนี้เป็นแหล่งหลักของโปรตีน ไขมัน แร่ธาตุ และวิตามิน สำหรับชุมชนผึ้ง ผึ้งจะอดตายถ้าหากไม่มีอาหารเพียงวันเดียว แต่มีผลผลิตอย่างหนึ่งของผึ้งที่ทุกคนชื่นชอบนั่นก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง ผึ้งหนึ่งรังสามารถให้น้ำผึ้งได้วันละ 1 กิโลกรัม มนุษย์ดื่มด่ำกับน้ำผึ้งมานานนับพันปี ซึ่งพบได้ในสุสานอียิปต์และบนภาพสลักในถ้ำก่อนประวัติศาสตร์ แมลงสามารถทำมันได้ แต่จะมีมนุษย์กี่คนที่ผลิตมันเป็น
Honey is created as a result of the bees
เจ๊กล่าวว่าน้ำผึ้งเกิดจากการขย้อนและตากเกสรที่ผึ้งนำมาอย่างต่อเนื่อง
repeatedly regurgitating and dehydrating the collected nectar.
ซึ่งก็หมายถึงพวกมันกินเกสรตากแห้ง แล้วอาเจียน จากนั้นก็เริ่มกระบวนการอีกครั้งหนึ่ง
It's estimated they have to visit some 2 million flowers
มีการคาดกัน ว่าพวกมันต้องไปเยือนดอกไม้จำนวน 2 ล้านดอก
and travel 90,000 kilometers
และเดินทางร่วม 90,000 กิโลเมตร เพื่อผลิตน้ำผึ้งเพียง
to produce just 2 kilograms
2 กิโลกรัม
of honey.
รังของมันถูกสร้างเป็นกล่องรูปหกเหลี่ยมทับซ้อนกันซึ่งเรียกว่ารวงผึ้ง ผึ้งสร้างรวงผึ้งเพื่อป้องกันตัวอ่อนและเก็บสะสมเกสรและน้ำผึ้ง
Wax is another byproduct from bees.
ขี้ผึ้งนั้นเป็น อีกผลิตผลหนึ่งจากผึ้งที่พวกมันใช้เพื่ออุดแต่ละเซลล์ในรวงที่อุดมไปด้วยน้ำผึ้ง
They use the wax to seal each cell of the honeycomb as it's filled with honey.
เม็กซิโกเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำผึ้งรายใหญ่ที่สุด อุตสาหกรรมมูลค่าหลายพันล้านเหรียญ และที่ตลาดท้องถิ่นในกรุงเม็กซิโกซิตี้คุณสามารถซื้อน้ำผึ้งตรงจากรวงได้เลย แถมยังมีผึ้งแถมมาด้วย
Complete with bees. You can actually see
เจ๊กบอก ว่า
just at the top here
จะเห็นด้านบนนี้
where the larvae, the bee larvae,
ตัว อ่อนผึ้งจะอยู่จนกว่าพร้อมที่จะโผล่ออกมา
would stay until it's ready to emerge, these little cells at the top.
จากเซลล์ด้านบนและเซลล์ถูกตัดผ่านก็จะเห็นว่ามีน้ำผึ้ง หยดลงมา
And cells have been cut through there.
ถึงด้าน ล่าง
You can see them absolutely dripping in honey all down here. Wow, honey heaven.
หน้าขันที่เราชื่นชอบน้ำผึ้งซึ่งเป็นผลมาจากการที่ผึ้งเคี้ยวเกสรดูดน้ำหวานแล้วขย้อนออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าเรากลับหน้าซีดเมื่อนึกถึงทาโก้ไข่มด
In Western culture, we have no problem with a counter like this full of meat.
เจ๊ก บอกว่าในวัฒนธรรม ตะวันตกนั้นเราไม่มี ปัญหากับการกินเนื้อ แต่ถ้าแลก
But what if we swapped it for a counter full of insects?
กับแมลงล่ะ มนุษย์เริ่มอ้วนขึ้นแล้ว แค่ในสหราชอาณาจักรมีคนอ้วนถึง1 ใน 5 เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแนะนำให้เราลดการบริโภคเนื้อและกินอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น ทว่าเราก็ยังชอบกินทุกชิ้นส่วนของสัตว์ ตั้งแต่ปลายหูจนถึงเท้า แม้ว่าเราจะพยายามอำพรางให้มันดูน่ายอมรับมากขึ้นก็ตาม บางทีนั่นอาจจะเป็นคำตอบ ถ้าหากว่าหน้าตาของแมลงคือสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากกินมัน บางทีเบอร์เกอร์ด้วงพร้อมรับประทาน หรือไส้กรอกแมลงจะช่วยเพิ่มความนิยมบริโภคแมลงมากขึ้น เอนโทโมฟาจีจะยังคงอยู่ต่อไป ไม่น่าแปลกใจที่พวกมันมีหลากหลายรูปแบบ ไม่เพียงร้านอาหารชั้นนำเท่านั้นที่มีอาหารจานแมลง แต่พวกมันยังเป็นเครื่องปรุงดิบในตลาดที่วางขายกันอีกด้วย โรดิโก รอชชัยไกด์และล่ามของเจ็คพาเขาไปที่ตลาดเพื่อชมอาหารว่างแมลงรสอร่อย
Let's have a look back later. So this is a everyday market, 7 days a week.
เขาบอกว่านี่เป็นตลาดสดธรรมดา
Wow, okay. There's some wonderful, wow, okay. There's some wonderful smells here, isn't
และนี่ก็คือ
it? Is this goat
ชาโปลิน่า
or...
¿De qué son los cráneos? De borrego. Those are sheep skulls.
Okay, sheep. Wow. And do they use these for making stock or are they just there for show?
มันคือตั๊กแตนป่นหรือตากแห้งพร้อมที่จะกิน
Because they look cool and bring people here.
Because they look cool. <laughs> Because the skulls look cool. Wow. Hola. These chapulinas? These ones, yeah, which is grasshopper.
Sort of
Okay, and this is like they almost sort of ground.
grasshopper.
I see they're dried. I can see that there. Are these ready to eat?
Those are ready to eat.
เจ๊กอยากรู้ว่าพวกมัน จะมีรสชาติแปลกๆหรือ
And do they actually have a unique taste of their own, or are they?
เปลี่ยนไปเพราะการทอดหรือไม่
Is it the flavors they gain from being fried that they are want?
I think they have a unique taste of their own.
ซึ่งโรดิโกคิดว่ารสชาติของมันยังคงเหมือนเดิม
Is it good?
Not bad, not bad. Maybe I should get some of these. Do you reckon we'll get through those while we're wandering through, snacking on them? <laughs>
You add them to a tortilla
Oh, okay.
and make a taco.
Ah,
He says they don't make you full,
so they don't make you full.
and they're 100% Mexican.
Excellent. Wow.
That's for hair loss over there.
For hair loss. Aha. Which one's that? This one.
This one over here.
โรดิโกบอกว่าส่วนสิ่งนั้นเอาไว้ช่วยในเรื่องผมร่วง แต่เจคบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะลอง
Maybe next time. Ah, these are worms here.
เจคบอกว่าเขาอยากจะลองหนอนนี่
Can I take one out?
ซึ่งมันคือหนอนมากี้
There's quite a few of them.
มันเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อสกิปเปอร์ยักษ์ ซึ่งพบในต้นกระบองเพชรอากาเว พวกมันมีโปรตีนสูงและพบได้ในอาหารเม็กซิกันหลายอย่าง
Probably the most famous use of maguey worm is floating in a bottle of mezcal.
และจานที่โด่งดัง ที่สุดคงจะเป็น ลอยอยู่ในขวดเมสเคล เมสเคลเตกิล่าทำโดยการกลั่นน้ำจากต้นกระบองเพชรอากาเว ตำนานของหนอนชนิดนี้มีตั้งแต่พิธีกรรมโบราณจนถึงคุณสมบัติในการสร้างภาพหลอน
Salud.
อันที่จริงหนอนในขวดเตกิล่าไม่เกี่ยวกับประเพณีแต่ช่วยด้านการตลาดมาตั้งแต่ปี 1950
It's true.
แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเมสเคลที่มีหนอนหรือไม่ก็ตามก็มีฤทธิ์แรงพอๆกัน ไม่ว่าจะแช่ในแอลกอฮอล์หรือเปลี่ยนเป็นเบอร์เกอร์รสเด็ด อาหารแมลงนั้นพบได้ในเม็กซิโก ในประเทศที่กว้างใหญ่ การใช้ประโยชน์จากแหล่งอาหารหาง่ายนั้นมีอยู่มาก ซึ่งฟังดูก็มีเหตุผล ชาวแอสเท็กทำมาแล้ว และบางทีในยุคไวเวสต์คาวบอยอาจแบ่งตั๊กแตนทอดกินกันเมื่อข้ามพรมแดนเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย
Insects are high in protein
เช็คกล่าวว่าแมลงนั้นอุดมไป ด้วยโปรตีนและไขมันต่ำ
and low in fat. For thousands of years here in Mexico, they've eaten them alongside crops such as maize.
นานหลายพันปีใน เม็กซิโก พวกเขากิน มันร่วมกับอาหารเช่น เมสจาก ข้าวโพด
Perhaps it's time we opened our minds to the advantages of insects as food.
บางทีอาจจะถึง เวลาที่เราจะเปิดใจรับแมลงที่มากประโยชน์มาเป็นอาหาร ในฐานะชนชาติเราไม่เลือกสิ่งที่กิน แต่เรากลับแยกสัตว์กลุ่มใหญ่ที่สุดในโลกออกไปจากจานอาหาร ลองนึกถึงเงินที่เราประหยัดได้เมื่อออกไปที่สวนเก็บแมลงมาทำอาหารดูบ้าง ประชากรโลกเพิ่มมากขึ้น พื้นที่คือสิ่งที่ต้องแย่งชิงกัน การเลี้ยงสัตว์แบบดั้งเดิมต้องใช้พื้นที่กว้าง ถ้าเราทำฟาร์มแมลง เราจะสร้างอาหารที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อม และหมุนเวียนเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา ไม่แน่ คุณอาจพบฟาสต์ฟู้ดอาหารแมลงในเร็ววันนี้ และต้องลองชิมแล้วจึงจะรู้
I'm not sure how the top comes off.